นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้ Car of Know ขอนำเสนอ ห้า ยางรถเก๋งนุ่มเงียบน่าใช้ จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ เคยไหมครับ เมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางรถยนต์รถคันโปรดของเรา แล้วไม่รู้จะเลือกใช้ยางอะไรดี หรือยี่ห้อไหนดี มีให้เลือกมากมายหลากหลายเต็มไปหมด อย่างนั้นก็ว่าดี อย่างนั้นก็ว่าเยี่ยม ทำให้รู้สึกสับสนไปหมดเลยครับ วันนี้ Car of Know จึงได้คัดสรร ห้า ยางนุ่มเงียบสำหรับรถเก๋ง อันดับที่หนึ่ง Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ เป็นยางรถเก๋งนุ่มเงียบที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบการขับขี่ที่นุ่มนวลและเสียงรบกวนต่ำ ทั้งยังให้ประสิทธิภาพการยึดเกาะที่ดี ทั้งถนนแห้งและเปียก ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ช่วยในการเข้าโค้งและช่วยลดเสียงรบกวนมากยิ่งขึ้น การออกแบบบล็อกดอกยางที่มีขนาดแตกต่างกัน ช่วยลดเสียงรบกวนและแรงกระแทกจากร่องดอกยาง นุ่มสบายยิ่งขึ้น หน้าสัมผัสยางที่กระจายแรงกดได้อย่างสม่ำเสมอ และยังมีแก้มยางพิเศษออกแบบมาแข็งแรงแต่นุ่มนวล ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่ได้ดี อันดับที่สอง Continental Max Contact เอ็ม ซี ห้า เน้นการยึดเกาะที่ดีทั้งบนถนนเปียกและแห้ง พร้อมมอบความเงียบในการขับขี่และความมั่นใจเมื่อต้องขับขี่ด้วยความเร็ว ลักษณะเด่น มีการเพิ่มพื้นที่ หน้าสัมผัสยางเพื่อการขับขี่และควบคุมรถ ทั้งบนถนนเปียกและแห้ง และลดเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นด้วยปุ่มตัดเสียงตามร่องดอกยาง พร้อมร่องดอกแบบละเอียดที่ครอบดอกยางด้านใน ยางรถเก๋งมีให้เลือกตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ นิ้ว เหมาะสำหรับรถ รถซิตี้คาร์ รถยุโรป และรถญี่ปุ่นขนาดใหญ่ อันดับที่สาม Goodyear Efficient Grip ยางรถเก๋งที่ชูเด่นมาด้วยนวัตกรรม เพื่อความเงียบนุ่มสบาย เพิ่มแรงยึดเกาะถนน ประหยัดน้ำมัน และมอบความนุ่มนวล ลักษณะเด่น มีการออกแบบลายดอกยางที่ทำให้เกิดการหักล้างของคลื่นเสียงรบกวนจากผิวสัมผัสของยางกับพื้นถนน และลายดอกยางกระจายตัวทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของหน้าสัมผัสดอกยางกับถนนเป็นอย่างนุ่มนวล ลดเสียงรบกวน ขนาดยางรถเก๋ง สิบเจ็ด นิ้ว เหมาะสำหรับรถเก๋งขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ อันดับที่สี่ Michelin Primacy สี่ ไฮไลท์เด่นมาด้วยอายุยางเปลี่ยน ความมั่นใจไม่เคยเปลี่ยน กับประสิทธิภาพของยางรถเก๋งที่มอบการเบรกที่สั้นมั่นใจ ตั้งแต่วันแรกที่ใช้จนถึงวันที่จะเปลี่ยน พร้อมความนุ่มเงียบเมื่อขับขี่ ลักษณะเด่นหน้ายางมีการเพิ่มพื้นที่หน้าสัมผัสกับพื้นถนน และออกแบบร่องรีดน้ำกว้างขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สมรรถนะการเกาะถนนและเบรกบนถนนเปียกได้ดี มีแถบเนื้อยางเสริม ระหว่างบล็อกดอกยางช่วยลดการสั่นสะเทือน ขนาดยางรถเก๋งมีให้เลือกตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเก้า นิ้ว เหมาะสำหรับรถ รถซิตี้คาร์ รถยุโรป และรถญี่ปุ่นขนาดใหญ่ อันดับที่ห้า โยโกฮาม่า แอนแวนดีบี ห้าห้าสอง ยางรถเก๋งที่เน้นความนุ่มเงียบและประหยัดน้ำมัน พร้อมความมั่นใจในการเกาะถนนราวกับการโดยสารบนรถหรูตลอดการเดินทาง ลักษณะเด่นด้วยดอกยางทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บล็อกที่ได้รับการออกแบบให้มีการลบเหลี่ยม ทำให้ยางมีความนุ่มเงียบยาวนานกว่า และยังมีและยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ดอกยาง และบล็อกดอกยางที่ขนาดต่างกันนี้ ก็ช่วยลดเสียงรบกวนให้น้อยลง ขนาดยางรถเก๋งมีให้เลือกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้ว เหมาะสำหรับรถยุโรปและรถญี่ปุ่นขนาดใหญ่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ